สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ JJufamily นะคะ JJufamily จะพา เนี่ยค่ะ ผ่าหัวน้องชายชลนะคะ เด็กชายชลค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องใส่ถุงมือกันก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการระคายเคืองต่อ ผิวหนังเรานะคะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะปกติก็ไม่ได้ใส่ค่ะ มันไม่ค่อยสะดวกค่ะไม่ใช่ไม่ถนัดค่ะ อันนี้เราจะใส่ถุงมือกันค่ะ น้องออกก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เรานะคะ ใส่ไว้กับน้องนะ อันนี้จะเป็นการ ทำคลิปครั้งแรกนะคะสำหรับบอนสีนะคะ แต่จะเป็นการลองเทสผ่าหัวครั้งที่สองนะคะ <laughs> คือดูน้องนะ ไม่อยากจะ บอบบางกับเขาเลยนะคะ นี่นะคะเทก่อนนะคะ นี่นะคะ เทออกมาแล้วนะ คะ เทออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ เคาะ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 น้องหน่อยนะคะ รากเขาแบบเยอะมากเลยอะค่ะ รากนะ ดูราก การผ่าหัวคือการขยายพันธุ์นะคะ เรามาดูกัน โอ้กระทบกระเทือนรากเขา เราจะเอาหัวไปนิดเดียวเอง ผ่าเลยได้ไหม นี่นะคะ จะทำการ ผ่าเลยแล้วกัน เราไม่เอาเยอะนะคะ เราจะเอาน้องนิดหน่อยเอง เอานิดเดียวนะคะ นิดเดียว หั่นเลยนะจ๊ะ จวดเลย จวดเลย ชึบ ตัดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ ป้ายปูนแดงให้น้องหน่อยนะคะ ยังเหลือหัวใหญ่อยู่นะคะ เราไม่กล้าทำเยอะนะ เพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกนะคะ ก็ ปิดแผลให้น้องนะ น้องก็ยังเหลือ แบบ เหลือเยอะอยู่นะคะ นี่ยังเหลือเยอะอยู่ อันนี้นะคะ รอสักพักหนึ่งเราค่อยเอาไปใส่กระถางเหมือนเดิม ได้หัวมาแล้วนะคะ เราจะทำการหั่นนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการล้างน้องนะคะ ล้างไปประมาณ 3-4 น้ำนะคะ 5 น้ำนะคะ แบบว่าเหมือนเขาแบบเริ่มสะอาดแล้วนะคะ <laughs> มันหล่น มันทะลุได้ทิ้งไปนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้ว เราจะ น้ำสุดท้ายนะคะ เราจะผสมอันนี้นะปูนแดงนะคะ เพื่อจะการปิดแผลให้น้องนะคะ ปิดแผลนะ ผสมน้ำปูนแดงให้เขานิดหน่อยนะคะ จริงๆมันเยอะนี่ค่ะ ล้างเข้าไปเลยนะคะ แช่น้ำปูนแดงสักนาทีหนึ่งก็ได้ค่ะ นับไปเลยค่ะ ในระหว่างที่เราแช่น้ำปูนแดงนะคะ ดูตัวนี้มันแห้งหรือยังนะ เราก็จะเอาน้องกบลงดินเหมือนเดิมนะคะ นี่คือรากก็เยอะมากเลยนะคะ กบลงไปในดินเลยค่ะ ปลูกน้องกลับไปเดิมค่ะ ไปเดิม แล้วก็ลงมาเลย หน้าตาเป็นสวยงามค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชายชลก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูวิธีการอบกันค่ะ เมื่อเราแช่นะคะ ครบ1 นาทีแล้ว เราก็เอาน้องออกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้นะคะ ไม่รู้มีกี่อันนะคะ แล้วก็เตรียมอันนี้ไว้นะคะ อันนี้จะเป็น กากมะพร้าวสับละเอียดกับเพอร์ไลท์นะคะ ซึ่งเราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เราจะเตรียมใส่กระอับนะคะ แล้วก็ลงมือทำกันเลยค่ะเอาน้อง ยัดลงไปเลย ไม่รู้ว่าเขายัดคว่ำหน้าหรือหงายนะคะ แล้วก็ ยัดลงไปเลยแล้วกัน แค่แบบให้เขาอยู่ในนี้นะคะ อันนี้เป็นสไตล์ของ JJufamily นะคะ คือมโนเองนะคะว่าใช้เพอร์ไลท์เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ กากมะพร้าวก็ แช่น้ำไว้นะคะ ไม่น่าจะมีเชื้อรานะคะ 1 2 3 4 5 นะคะเอาสักแถวละ 5 แล้วกันนะคะ ดูซิว่าเราจะเกิดกี่อันนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการปิดนะคะ ปิดมิดชิดไว้นะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าจะเกิดหรือจะรอดนะคะ